ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ <coughs> ตัวนี้เป็น ไฟหลอด LED 3 สี นะครับ ก็ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำขึ้นมานะครับ เพื่อจะเอาไปติดในตู้พระ นะครับ เอาไปติดในตู้พระนะ เพื่อส่อง เป็นไฟส่องสว่างให้กับองค์พระนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นไฟ 3 สเต็ปนะครับ แบบชาร์จไฟได้ด้วยนะ ก็มีเป็นช่องเสียบ USB Type C นะครับ ช่องเสียบ USB Type C นะครับ ก็เสียบกับตัวสายชาร์จมือถือได้เลยนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ บอกสเต็ปไฟก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็ <coughs> เปิดครั้งมาครั้งแรกจะเป็นแสงเหลือง นะครับ เอ้ยแสงขาวไม่แสงเหลือง พูดผิด <laughs> แสงขาวนะครับ เปิดแล้วปิดใหม่ครั้งหนึ่งจะเป็นแสง เดี๋ยวกันนะ <laughs> จะเป็นแสงขาว แล้วก็เป็นไฟแสงรวม ก็คือขาวกับเหลืองรวมกันนะครับ <coughs> ขาวกับเหลืองรวมกันจะออกเป็นไฟ เขาเรียกแนว แสง เขาเรียกแสง 5,000 ประมาณ 5,000K นะครับ เป็นขาวเหลืองรวมกันนะครับ แล้วก็เปิดครั้งนึงจะเป็นแสงสีส้ม นะครับ แสงสีส้มก็คือจะติดแค่ 3 ดวงแบบนี้นะครับ ขาว นะครับ ขาวก็ 3 ดวงนะครับ แล้วก็แสง 5,000K จะติดทั้งหมด 6 ดวงพร้อมกัน นะครับ เนี่ยนะครับ แค่โยกสวิตช์ไปมาเนาะ โยกสวิตช์ไปมานะครับ จะเป็นการสลับโหมด สลับแสงนะครับ แบบนี้ เป็นแสงไฟ 3 สีนะครับ แล้วก็ ที่ผมลองทดสอบนะครับ ตัวนี้เปิดได้นานต่อเนื่องนะครับ ประมาณเกือบ 3 วันเลย นะ เปิดต่อเนื่องคือเปิดจนปล่อยให้ เนี่ยเขาเรียกอะไรเปิดเนี่ยผมเปิด ให้มันติด 6 ดวงเนี่ยพร้อมกันเนี่ยนะแบบนี้นะครับ ได้ประมาณเกือบ 3 วันเลย จากที่ทดสอบแรงดันไฟนะครับ จนไปถึง แบตเตอรี่จะเหลืออยู่ประมาณที่ 2.5 โวลต์นะครับ 2.5 โวลต์นี่ก็คือแบตเตอรี่เริ่มทำการตัดเพื่อไม่ให้เปิดต่อนะครับ เพื่อป้องกัน safety ตัวแบตเตอรี่เสียนะครับ <coughs> เปิดจนเหลือ 2.5 โวลต์เลยนะครับ ก็คือปล่อยจนให้มันดับไปเองนะครับ ได้ประมาณเกือบๆ3วันเลยนะครับ แต่จริงๆถ้าเปิดใช้งานอย่างเงี้ย2วัน 3วันก็โอเคแล้วเนาะ นะครับ2วันถ้าเปิด2วันแล้วชาร์จ1ครั้งก็โอเคแล้วล่ะหรือถ้าปล่อยจนมันดับไปเองนะครับเราก็สามารถเสียบตัวแบตเตอรี่ใช้ได้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบการชาร์จให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสาย USB Type C นะครับ Type C เป็นแบบไหน นะครับ หัวแบตเตอรี่หัวสายชาร์จเป็น Type C แบบนี้นะครับ ก็ <coughs> เสียบชาร์จได้เลยนะครับแบบนี้ ไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับ ก็ติดแต่พอเต็มแล้วก็จะเขียว พอเต็มแล้วจะเป็นแสงสีน้ำเงิน นะครับ พอไฟเต็มแล้วจะเป็นแบตไฟสถานะการชาร์จจะเป็นสีน้ำเงิน จะไม่ใช่สีแดงนะครับ อันนี้สั่งทำไว้2ตัวนะครับ <coughs> นี่นะก็คือติดไซส์ฝาได้นะครับ แล้วก็ มาถึงด้านหลังนะครับ นี่นะ ด้านหลังจะเป็นชุดสไลด์ถอดสามารถถอดออกได้นะครับ แบบนี้ ก็คือสามารถตัวเนี้ย <coughs> นะครับ ใช้ทำการติดกับ ผนังในตู้พระด้านใน นะครับ สมมุติว่าเราหาตำแหน่งที่เราจะติดได้แล้วเนาะเราก็ลอกสกอตพลาสติกตรงนี้ออกนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะ ลอกพลาสติกนะครับ ข้างในจะเป็นเนื้อกาวนะครับ เป็นเนื้อกาวเสร็จปุ๊บเราหาตำแหน่งติดได้ปุ๊บเราก็เอาเนี้ย ลอกสติกเกอร์เนี้ยออกแล้วก็ขึ้นไปติดได้เลย นะครับ ติดเสร็จปุ๊บเราก็ดูว่าตำแหน่ง เขาเรียกพอหาตำแหน่งได้แล้วว่ามันส่องสว่างตรงไหนได้บ้างอย่างเงี้ยนะครับ หาตำแหน่งได้แล้วเนาะเราก็เอาทำการติดขึ้นไปเลย แล้วเราก็เปิดใช้งานได้นะครับแบบนี้ นะครับเปิดใช้งานได้นะ เปิดใช้งานแล้วเวลาสมมุติถ้าเราจะถอดออกมาชาร์จนะครับ เราก็แค่เลื่อนมันออกมานะ นี่ นะครับ เราแค่เลื่อนเข้าเลื่อนออกแค่นี้เองนะครับ นี่มันจะเป็นสลักล็อกอยู่นะ แบบนี้นะครับ แค่เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ <coughs> ตัวนี้ถอดชาร์จได้นะครับ แล้วก็ไอตัวล็อกนี่ก็ติดไว้ที่เวลาถอดแล้วตัวไอตัวแผ่นตัวหลังนี้นะครับ มันจะติดอยู่ที่ตู้พระเลยนะครับ ไม่สามารถหลุดออกได้นะครับ เวลาเราใส่ปุ๊บเราก็แค่เลื่อนใส่แค่นั้นเอง นี่มันจะมีสลักล็อกอยู่นะครับ นี่แบบนี้นะครับ จะติดแนวตั้งก็ได้นะครับ ติดแนวนอนก็หรือห้อยลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ทั้งสองตัวเป็นแบบเดียวกันนะครับตำแหน่งเดียวกันเลย ตำแหน่งวิธีติดตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็โอเคครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูง by ช่างมิ้นนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ก็หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-4232399 ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ